ตามกันต่อนะคะสำหรับล่าความจริงวันนี้ค่ะชวนคุณผู้ชมลงใต้เหมือนเดิมนะคะ ไปที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ ยังคงเกาะติดปัญหาเรื่องของไกด์เถื่อนนะคะ เมื่อวานนี้ทีมงานแฝงตัวไปกับไกด์เถื่อน ที่พานักท่องเที่ยวชาวจีนไปเที่ยวรอบๆภูเก็ตนะคะ แต่วันนี้ค่ะจะพาไปติดตามกันนะคะว่าไกด์เถื่อนที่เกิดขึ้นมาแย่งอาชีพไกด์จริง ๆ จะมีผลอะไรต่อภาพรวมการท่องเที่ยวบ้าง ติดตามในรายงานชิ้นนี้ค่ะ
只有一个是第五台，第五台是属于政府的军家的第五台啊，所以说每天
จตุพรแซ่หยางกำลังอธิบายให้นักท่องเที่ยวชาวจีนเข้าใจถึงวัฒนธรรมและโปรแกรมการท่องเที่ยวในวันนี้
每天啊，礼拜一到礼拜。
เขาเริ่มต้นจากการอธิบายว่าเมืองภูเก็ตเป็นเมืองท่องเที่ยวทางทะเลที่ได้รับความนิยมจากคนไทยและชาวต่างชาติเป็นระดับต้นๆของเอเชีย โดยโปรแกรมในวันนี้จะพานักท่องเที่ยวไปถ่ายภาพที่แหลมพรหมเทพก่อนไปเลือกซื้อสินค้าและพาต่อไปยังเกาะนาคาน้อย
คือมาเที่ยวเนี่ย เขาก็เป็นตัวแทนของประเทศของเขา คือทุกกิริยาทุกการกระทำนี่คือเราเป็นตัวแทนประเทศเนี่ยก็คือให้เป็นตัวอย่างที่ดี ถ้าเราก็เข้าใจว่า มันมีหลายคอมเมนต์ที่เขาปล่อยคลิปออกมาใช่ไหมแต่ละประเทศมันก็มีอะเนาะก็มีแค่นี้
ร้านขายหมอนและที่นอนยางพาราร้านนี้เป็นร้านแรกของวันที่นักท่องเที่ยวชาวจีนจะได้ไปเที่ยวและเลือกซื้อของตามความชอบ ซึ่งหากนักท่องเที่ยวซื้อสินค้าไกด์จะได้ส่วนแบ่งบางส่วนจากราคาสินค้า ทีมข่าวได้มีโอกาสเข้าไปภายในร้านก่อนพบว่าร้านแห่งนี้มีแต่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเข้ามาซื้อสินค้า โดยให้เวลานักท่องเที่ยวเลือกชมหากไม่ต้องการซื้อก็สามารถไปเที่ยวที่อื่นได้ จตุพรบอกว่าเขาไม่จำเป็นต้องให้นักท่องเที่ยวซื้อสินค้าจากร้านนี้มากนัก เนื่องจากนักท่องเที่ยวกรุ๊ปนี้ซื้อโปรแกรมการท่องเที่ยวมาครบแล้ว บริษัททัวร์และไกด์จึงไม่จำเป็นต้องหารายได้จากส่วนต่างของการซื้อสินค้าจากนักท่องเที่ยว
กลุ่มนี้ก็ถือว่าเป็นเกรดเอเลยครับผมเป็นทัวร์แพสูง
ค่ะ
ครับแล้วก็ มาจากไปปักกิ่งมณฑลปักกิ่ง ครับ
เกรดสูงนี่มันมีรายละเอียดยังไงบ้างคะ
คือ เกรดสูงก็คือเป็นเกรดดีก็คือว่า ของเราเป็นทัวร์แฟร์สูงอยู่แล้ว
ค่ะ
รับแขกลูกค้าที่เป็นทัวร์แฟร์สูงแต่ไม่รับทัวร์ศูนย์เหรียญก็คือว่า ทัวร์ศูนย์เหรียญมันต้อง มันไม่ค่อยคุณภาพเราต้องมาเก็บเงินไปโป๊กับค่าห้องค่าเครื่องบินตั๋วเครื่องบินอะไรประมาณนี้แต่ทัวร์แฟร์ที่มาสูงอย่างเกรดเอแบบนี้คือ เขาจ่ายมาพร้อมหมดแล้วก็คือ เงินโรงแรมค่ากินค่ารถอะไรพวกนี้มันรวมไปหมดแล้วก็คือว่า โป๊ไปหมดแล้วก็คือเป็นทัวร์แฟร์สูง ไม่จำเป็นต้องไปเก็บเงินเพิ่มอีก
จตุพรยังบอกอีกว่าเขายังโชคดีที่มีงานนำเที่ยวทุกวัน ต่างจากเพื่อนของเขาอีกหลายคนที่ถูกไกด์ต่างชาติเข้ามาแย่งหน้าที่จนทำให้ไกด์หลายคนต้องยอมเป็นตัวแทนไกด์เถื่อนหรือ sitting guide เพื่ออำพรางการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่ ไกด์ชาวไทยบอกว่าการใช้ไกด์เถื่อนไม่เพียงลดรายได้ที่บริษัททัวร์ต้องจ่ายค่าตอบแทนแล้วไกด์เถื่อนยังมีความชำนาญด้านภาษามากกว่าและสามารถกระตุ้นยอดขายการซื้อสินค้าได้
คือจริงๆแล้วนะ กฎหมายมันมีอยู่แล้วว่าการที่เราสอบบัตรไกด์มาเราต้องทำทัวร์เองทำหน้าที่ของการเป็นมัคคุเทศก์เอง แล้วก็ห้าม คนอื่นหรือผู้ใด มาทำหน้าที่แทนเรา แต่ณปัจจุบัน คำว่า sitting guide นี่ก็คือว่า ขึ้นไปนั่งบนรถทัวร์ หรือว่าตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆก็คือว่ามีหน้าที่ก็คือว่าไปนั่งเฉยๆแล้วก็ปล่อยให้หัวหน้าทัวร์หรือว่า ชาวต่างชาติ คนที่เขาเป็น ทัวริสต์หรือว่าเป็นไกด์ต่างชาติ โดยที่บริษัท เขาจัดมา จากต้นทางของประเทศนั้นๆโดยเฉพาะ จีน เกาหลีรัสเซีย ที่มีปัญหามากที่สุดในตอนนี้
เมื่อไกด์เถื่อนแทนที่ไกด์ไทย กลุ่มไกด์บอกว่าไม่เพียงพวกเขาจะถูกแย่งอาชีพซึ่งเป็นอาชีพสงวนของคนไทยเท่านั้น แต่ความหวังว่านอกจากรายได้พวกเขาเสมือนเป็นตัวแทนคนไทยได้บอกเล่าถึงภาพลักษณ์วัฒนธรรมอันดีงามกับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติต่างภาษา และมีส่วนรักษาทรัพยากรธรรมชาติให้คงอยู่กลับกลายเป็นการแสวงหาผลประโยชน์ที่ไทยแทบไม่ได้รับเม็ดเงินจากนักท่องเที่ยว
ครับก็เป็นประเด็นที่ต้องตามกันต่อเนื่องนะครับเพราะว่านักท่องเที่ยวชาวจีนปีปีหนึ่งมากันเยอะเหลือเกินคุณสุภวรรณแต่ว่าตอนนี้ดูเหมือนว่ามีผู้ประกอบการชาวจีนนะครับพยายามจะรวบเลยทั้งบริเวณภูเก็ตคุณผู้ชมนอกเหนือจากการที่ไปมีไกด์ของจีนแล้วเขาบอกว่าวันๆหนึ่งก็ชอบพาไปตามร้านค้าครับร้านค้าขายของกว่าราคาตลาดเป็น10
ค่ะ ค่ะ
เท่านะคุณผู้ชมแล้วก็แทบไม่พาไปแหล่งท่องเที่ยวของไทยเลยนะครับ
คือมาไทยถึงไทยแล้วไม่ได้ไปแหล่งท่องเที่ยวสำคัญแต่มัวแต่ไปช็อปราคาร้านค้าที่ได้ประโยชน์กันนะคะก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางที่ทางภาครัฐกำลังดำเนินการอยู่เหมือนกันเพราะว่ามีผลต่อภาพลักษณ์การท่องเที่ยวไทยซึ่งเป็นรายได้หลักของไทยด้วย
ครับ ครับ ครับ